เวลาพี่น้องจะพูดอะไรนึกให้ดี นึกให้ดีเลยว่าริมฝีปากที่กำลังจะลั่นออกไปเนี่ยด้วยอารมณ์ไหนความโกรธความโมโหอะไรเราจัดการอย่างไรผมเล่าให้พี่น้องฟังผู้หญิงคนนี้นะครับเธอ มีลูกชายอยู่หนึ่งคน บ้านหลังใหญ่มากเลยนี่หลังแบบนี้แหละคนคลองเนี่ยส่วนใหญ่สมัยก่อนเขาจะไม่กั้นห้องกันบ้านเขาจะไม่กั้นห้องเขาก็จะนอนโดยใช้มุ้งเนี่ยเรียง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 กันบ้านเนี่ยมีลูกชายหนึ่งคนแล้วก็แม่อยู่มุ้งหนึ่งลูกชายอยู่อีกมุ้งหนึ่งปรากฏว่าจนกระทั่งแต่งลูกสะใภ้ด้วยเงื่อนไขครบรายการที่หามาอย่างดีเลยสุดท้ายเวลาได้ลูกที่ดีเสร็จเรียบร้อยได้ลูกสะใภ้ที่ดีเสร็จเรียบร้อยผู้หญิงคนนี้เล่าให้ผมฟังเล่าไปร้องไปเล่าไปร้องไปพี่น้อง ลูกขึ้นต้นว่าเป็นลูกดีแต่ทำไมถึงทำให้พ่อแม่ร้องไห้ได้ เพราะเขาเล่าให้ผมฟังว่าอาจารย์เอ้ยฉันเนี่ยนอนอยู่ มีอยู่คืนหนึ่งกำลังนอนอยู่ปรากฏได้ยินเสียงหลานร้องเวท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  ได้ยินลูกสะใภ้บอกกับลูกตัวเองว่าลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกเอ้ยสามีเอ้ย ลูกคงจะปวดท้องไม่ไหวแล้วแหละเชื่อไหมคนเป็นพ่อทำยังไงออกจากมุ้งเลยพี่น้อง กระทืบมอเตอร์ไซค์บืน หายไปกลับมาได้ถุงยามาถุงหนึ่งได้ถุงยามาถุงหนึ่งพี่น้องเอายาให้ลูกกินแบกขึ้นบ่าเดินวนรอบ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 จนกระทั่งลูกหลับไปแม่ก็นอนมองอยู่โอ้ ลูกเรานี่ดีนะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆผู้หญิงคนนี้ตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืน เขาบอกอาจารย์เอ้ยมันปวดหัวไม่รู้จะยังไงหัวจะแตกอดทนแล้วอดทนมันก็ไม่ไหวก็เลยบอกลูกที่อยู่ในมุ้งตรงนู้นว่าลูกเอ้ย เมาะไม่เป็นอะไรเว้ยไปดูยามาให้เมาะหน่อยพูดอย่างนี้จบลูกชาย บอกกับแม่เสียงจากในมุ้งบอกเมาะ นี่มันป่าไหนแล้วเนี่ยตีสองตีสามฉันจะไปเอายาจากไหนเดี๋ยวเช้าฉันไปให้เลย เสียงผู้ชายที่เป็นลูกพูดจบปุ๊บ เขาบอกอาจารย์ฉันหายปวดหัวเลยฉันหายปวดหัวเลยทำไมอ่ะเพราะน้ำตาเนี่ยมันไหล ออกมาไม่หยุดเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะเวลาเดียวกันเมื่อเดือนที่แล้วตีสองตีสามเนี่ยลูกมันร้องมันไปหายามาจากไหนอ่ะ วันนี้ตาฉันเวลาเดียวกันแต่ลูกดันบอกว่าจะไปเอายาจากไหนถ้ามันบอกกับฉันก่อนที่มันจะไปหายาได้ฉันจะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่นี่มันไปหามาให้ลูกมันแล้วเล่าให้ผมฟังเรื่องนี้พี่น้องผมเล่าให้พี่น้องฟังไม่ถึง5 นาทีแต่ผู้หญิงที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเป็นครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะเล่าจบอะเพราะเล่าไปร้องไปเล่าไปร้องไปผู้หญิงคนนี้บอกกับผมยังไงรู้ไหม อาจารย์เอ๋ยมันเจ็บใจที่สุดเลยแต่ที่ฉันเนี่ย ไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะฉันฟังบรรยายว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้สิทธิเรื่องชะฟะไตริมฝีปากที่ขยับไปแบบไหนอัลลอฮ์เอาแบบนั้นกำลังโกรธสุดๆถ้าฉันขอดุอาว่าให้ลูกหลานมันย่อยยับเนี่ยถ้าอัลลอฮ์รับมาฉันจะเจ็บยิ่งกว่านี้ ก็เลยอดทนนอนกดอยู่แบบนั้นน้ำตาก็ไหลไม่หยุด ทำไมลูกถึงทำกับเราได้ ทั้งที่บอกว่าต้องทำดีกว่าพ่อแม่นะอันดับหนึ่งแต่ทำไมถึงทำกับลูกมาก่อนเขาได้เสียใจแต่ไม่กล้าพูดอะไรเพราะกูว่าอัลลอฮ์จะตอบรับฉันแบบนั้น นี่ไงพี่น้อง